ได้ทับแล้วเห็นไหม ขี้ครับตรงนี้ <laughs> อ่าในขณะนี้เราก็ได้ถึง ฟาร์มมารัศมีฟาร์มแล้วนะครับอันนี้ แม่ม้าครับแม่ม้า แม่ม้าประจำฟาร์มนะครับ กอดก็กอด อย่าออกเสียงมากครับเขาได้ยินเขาจำเสียงได้ครับ พี่ครับที่นี่ที่ไหนครับ
คอกรัศมีฟาร์ม
เอาใช่เหรอครับ
เออ
เออเอาตายแล้วเอาไปที่แล้วแล้วแล้วพี่เป็นม้าแข่งป่ะครับ
หมาแข่งโดเรมอนมันแกล้ง
เอามันย่อส่วนมาเหรอครับ
เออมันเอาไฟฉายมาส่งกู
โอ้ ตายแล้วแล้วเมื่อไหร่จะโตอ่ะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวมันก็เอาไฟฉายมาส่ง
อ่าได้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 งั้นเดี๋ยวผมไปไปดูที่อื่นต่อนะครับพี่ครับ
ไปเลยก่อนที่จะโมโห
ครับวันนี้เราจะเจอคนที่จะพาเราไปทำงานนะครับ ที่ไปดูม้าในคอกรัศมีฟาร์มครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เออวันนี้ที่นี่มีพ่อม้าอะไรบ้างฮะ
พ่อมานั่นชื่อมอสตัวเดียวนะตัวเนี้ยครับ
อ๋อมันมันจะมีอีกตัวเมื่อก่อนที่ที่มีอีกตัว
จะมีมีมีตัวหนึ่งตายไปแล้วครับ
คาเซ่ใช่ไหมครับเออตัวนั้นที่เขาเขาค้นหาลูกตายหาลูกกันใหญ่เลย
คาเซ่ตายคาเซ่ตายไปแล้ว อ่า
คือม้าที่นี่มีพ่อม้าอยู่สองตัว
ครับ
คาเซ่คือทำชื่ออยู่แล้วก็ได้เสียไปแล้ว
ครับ ได้เสียไปแล้ว
คาเซ่นี้ยังมีวิ่งอยู่ปะ
มี
ลูกคาเซ่ยังมีอยู่ยังมีอยู่กระจายกระจายอยู่ทั้งโค
ลูกมีครับมี ในฟาร์มนี่ก็มี
ในฟาร์มในโคราชเนี่ย
ยังเป็นลูกไม้อยู่ตอนนี้เป็นลูกไม้
อ๋อยังเป็นลูกอยู่เหรอ
ยังเป็นลูก
อืม
พาไปดูหน่อยสิ
เลยลูก
ไปดูเลย
อยู่ข้างในเนี่ย
ไปนะไกลไกลไหมพี่ไกลไหม
ไปเราไปดูกันต่อ
ไม่ไกลเดินไปเนี่ยเลยเลยข้องนี้ไปข้างในเลย
ว่าตรงนี้ไปใกล้ๆไป
แถวนี้แมงวันเยอะ
ไม่ก่อน มี เล่นตลอดในคุณในคุณหมอครับคุณหมอตามสบายครับไม่ไม่สะดวกวันนี้ไม่สะดวกครับไม่สะดวก อันนี้ครับนี่ใช่ไหมครับนี่
อันนี้พวกนี้ม้าขี่เล่นครับ
ออกมาขี่เล่น
ก็อยู่คอกนู้นครับ นี่พวกนี้เป็นม้าแก่
อ๋อ
แต่เป็นม้าที่ปลดระวางจากม้าแข่งมา
อืม
ปลดระวางจากม้าแข่งมาแล้วทีนี้ก็มาเลี้ยงเป็นแม่ม้า
ก็ก็เปลี่ยนเป็นแม่ม้าแล้วก็
ครับอย่างเงี้ยแหละครับอย่างเงี้ย
เหมือนลูกคอกเอามาผสมนี่
ครับ ครับผสม เนี่ย
ผสมกับพ่อม้าสองตัว
ครับพ่อม้าสองตัวมันมีคาเซ่กับแมนพิมอส คาเซ่ตายไปแล้ว
อ่าฮะ
ที่นี่เขามีสนามซ้อมด้วยใช่ไหม
มีครับนี่ไงสนามซ้อมมองเห็นขาวๆรั้ว
ด้านนู้นอ๋อด้านนู้นสนามซ้อมอ่า
ใช่
กี่เส้นครับ
นี่มันประมาณ ห้าเส้นหกเส้นนะมันไม่มันไม่ใหญ่
คือวงเล็กใช่ไหมครับ
พวกเล็กครับ
วงเล็กครับ
แต่เวลาออกสนามใหญ่เขาออกที่สูงเนินครับต้องไอเอออกเอ
คือคือเหมือนเหมือนว่าเขาเชยโชว์พอเริ่มทยอยออกจากฟาร์มไปก็ได้โชว์เรื่อยเรื่อยเรื่อยเลย
ครับ
ก็คนก็ตามหากันอยู่แต่พอมาดัน
เออ
มาเสียชีวิตก่อน
ใช้ชีวิตก่อน
นี่ประมาณฮะอายุเท่าไหร่ฮะ
ขบกว่าประมาณขบกว่าขบขบหนึ่งขบสองประมาณ
ผมหนึ่งกับสองฮะ ลูกคาเซ่นี่คาเซ่นี่มัน น้องอะไรฮะแม่อะไรฮะ
เนี่ย แม่อะไรตัวนี้มันแม่อะไรตัวแม่มันตายไปแล้วนานแล้ว
อ๋อ ก็
แต่คือเก่งมากพวกนี้
อ๋อที่นี่คือแปะ ฮะ
ตัวตัวเมีย
กำพร้ามักจะได้ดีนะ
อืม
อ้าว เกิดแล้วว่าเรานี่ครับ
ท่องเที่ยวด้วยมีม้าขี่เล่นมีม้าขายม้าแข่ง
มีทุกอย่างครับ
อ่า คือว่าเราตอนนี้เขาจะเข้ามาดูตรงนี้ใน
อืม
ส่วนของโซนม้าแข่งที่ก็ทำขาย
ส่วนม้าแข่ง
แต่ว่าทางที่จะเข้ามาเนี่ยมันต้องคือต้องแบบเออรู้มันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเยอะไปหน่อยนึง
อืม
ก็มีไกด์
แต่ถ้าคนรู้ทางเขาก็รู้
ครับถ้าเข้านั้นหมู่บ้านนี่ถามเลยบอกรัศมีฟาร์มเขารู้หมดนะครับเขตเขตตำบลศรีเขารู้หมดฟาร์ม
เขาจะมีหลักเขาจะมีหลัก
ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ม้านะ ครับ
อืมอ่าคาเซ่
นี่สนามซ้อมเมื่อไหร่เนี่ยสนามซ้อม
งั้นเราเดี๋ยวไปตรงไหนอีกครับมีคาเซ่เหลืออีกไหมครับ
ใช่ไหม
นี่ครับตรงนี้
เอ๊ะคาเซ่ตัวนี้กี่ขวบครับ
เนี่ยตรงนี้ควบควบควบหนึ่งควบ
กว่าครับ กว่าสวยนะ
ประมาณขวบสองขวบสามอะ
อืม คือคือดูนี่สีสีร้านคือตัวนี้
ถึงแม้ว่าจะมอมแมมนะแต่สวยนะ
ดูท้ายนะครับ แต่แน่คือว่าน่าจะได้เพราะส่วนมากจะเห็นทรงนี้ทั้งนั้นคาเซ่ที่ออกไป
คาเซ่มีตรงนี้แหละแต่ว่า
อ่า ท้ายหนาหนาขาหนาหนาใหญ่ๆ
ก็คือเขียวท้ายหนาท้ายหนาแบบ
ครับ
คือแบบตัว จัดจัดคือมันจัด
อ่านี่คือนี่นคือต้นคาเซ่คือต้นจัด
จัดจัดตูดเอ้ยไม่ใช่สะโพกหน้าอก
อืม
ส่วนหลัง
เป็นไงครับคือได้สมส่วนนะฮะ
ดูหน้าดิดูหน้าดิ
นั่นเหมือนกันที่คุณชอบไง
ไอ้หน้าหมู
อื
<laughs> ไอ้หน้าหมู
ม แล้วอ่าอีกพ่อม้าหนึ่งคือเมมฟิสมัน
แมนฟิมอส แมนฟิแมนฟิมอสครับ
อ่า อ่ามันมอสก็คือ
เมมเมมอะไรนะ
ตัวตัวสีเหลือง
เมมฟิสมอส
แมนฟิมอส
มอสปฏิภาณ
มอส ไม่รู้เพราะตอนที่เขาสะกดเขียนมาอย่างนั้นเราก็อ่านตามที่เขาไง
เมมฟิสเมมฟิส
เมมฟิส ก็คือ
แต่แมนฟิมอสมันจะออกตัวเหลืองๆตัวสีเหลืองเออรูปมันจะเสีย
ออกตัวเหลืองๆพ่ออยู่ไหนครับอยากเห็นพ่อจัง
ข้อก็อยู่ข้างๆที่เรานั่งเมื่อกี้เนี่ยเออตรงนั้น
พ่อเหรอ
อืม
ข้อมันไม่ค่อยออกมาหรอกแมงวันมันจะอยู่ข้างใน
ตรงนั้นเดี๋ยวค่อยออก เดี๋ยวเราค่อยย้อนกลับไปดูพ่อเขา
เดี๋ยวไปดูข้อกัน
ไปดูลูกเขาก่อน
ไปดูบ้านกัน
ขอดูลูกไอ้ตัวนี้ก่อนเนี่ย
ดูดูสรีระลูกก่อน
ตัวนึงไอ้ตัวนึง
คาเซ่อีกตรงก่อนใช่ไหม
นี่นี่นี่ไอ้ตัวเดียวกัน
คาคาเซ่ไง
ข้อเดียวกันตรงนี้กับแม่
อ่า ไอตัวนี้มีเจ้าของยังคาเซ่คาเซ่
แม่ป้าดาวแม่มัน
ฟาสดาว
ไม่แปลกใจทำไมเขาหากันจัง
เขาเขาเหมาะแก่เมืองไทยไง
มันตอนนี้มันให้มันโชว์ไงมันวิ่งโชว์แต่ก่อนที่อยู่กับเสียเขาไม่ค่อยนั่น
ใช่
พอเห็นปุ๊บเราเรารู้สึกว่าเขาแบบ ดูดูหน้าเขาเนี่ย
คือเขาที่เอาออกไปอืม
คือคือมันออกมา
ทรงทรงน่าจะคล้ายๆพ่อที่อยากที่ผมเคยเห็นรูปนะ
เจ้าสภา
ตัวนี้มันสอบกรุงเทพแล้วแต่ยังสอบสอบยังไม่ผ่าน
อ่า มามันยังไม่แข็งมันยังไม่แข็ง
ยังไม่แข่งครับ ตัวนี้ยังไม่แข็งพอ
มาร่างเขายังไม่แข็งไง
ยังเป็นลูกม้าอยู่แต่โคราชวิ่งได้แล้ว
ยังไม่แกร่ง นิ่มได้อ่า
โคราชไปวิ่งทีหนึ่งแล้วนี่มันมาเสียวแข้ง
แล้วทีนี้
ตัวแข้งมันเสียว นี่เป็นคาเซ่
อย่างนี้เขาเรียกสีอะไรพี่
สีเขียวไง
เขียวนะ
แดงมันก็ออกเขียวแล้ว
สี
แต่คาเซ่ส่วนมากจะสีอย่างนี้
สีอย่างเงี้ยดูดูสีนี้รู้เลย
จะกระจายแดงก็ออกเขียวเลยนะถึง
แล้ว นั่นแมนพี่มอส
อืมแล้วมันจะออกจะออกเหลืองออกแดงอยู่เนี่ยเนี่ย
มันสอดกัน ครับ
เป็นไง
อืม
เลี้ยงง่ายไหม
เหลืองกับเหลืองแดง
คือตัวตัวเนี่ยอย่างคาเซ่ครับตัวที่ทำทำชื่อที่สุดคือไอ้ช่วงนั้นก็คือคามิกาเซ่
อ่าครับ
ไอ้คาซี่นี่มันม้ามาทางอาหรับอ่ะ
ไม่
มันไม่ใช่ครับน่าจะอเมริกาครับ
ไม่ใช่ไม่ ไม่มันเป็นเลกามั้งตัวนี้ครับ
กานะ
น่าจะเป็นสายอะตอมหรือเปล่าฮะ
เออสายอะตอมนะสายเดียวกันอะตอมสายอะตอม
สายอะตอมมาสายอะตอม สายอะตอมอีกหนึ่งม้า คือมีคามิกาเซ่
ครับ
เนี่ยแหละตัวของคอกลุงโลดเขาที่ทำชื่อให้ให้พ่อม้าตัวนี้แหละ
ครับ มันสายเดียวกันกับสตอม
ต้น ต้นจัดเหนียวแน่น
ครับ ตัวจัดแต่ตัวไม่ใหญ่นะลูกก็ไม่ตัวก็ไม่ใหญ่นะตัวพอดีสมส่วนเขา
คือเขาสมส่วนเขาอะ
ดูดู
ตัวพ่อมันจริงๆก็ไม่ใหญ่นะคาเซ่ไม่ใหญ่แต่ผมไม่ได้เลี้ยงเอง
ดูดู ดูขาเขาเนี่ย
คาเซ่นี่ เออแข้งขา
มันไม่เทอะทะ
ไม่ใช่ครับ
อย่างที่อย่างที่พี่คนหนึ่งเขาบอกเออมันจะไม่เทอะทะเนี่ย
ที่เราไปดูมาหลายๆนั่นนะ อ่าพอดีพอดีพอดีคืออันนี้ก็อาจจะรออายุเขานิดนึง
เห็นไหม เรียว เออ
คือเพื่อให้แข็งแกร่งก่อน
อันนี้มันสองนี่สองขวบกับสามขวบแล้วครับ ตัวประมาณเนี้ย
นี่อันอันนี้ยังยังโตไม่เต็มที่
อืม อย่างอย่างอย่างหน้าอกเป็นไง
โอ้โหใหญ่
หน้าอกใหญ่ไหม
แต่ ให้มันรัดอีกสักนิดหนึ่งนะโอ้โห
คือเขาต้องซ้อมให้รัดอยู่แล้ว
อืม
ก็คือซ้อมทยอยทยอยไป
ตัวไหน ตัวดำเนี่ยนะ มาเจติก มาเจติก มาเกติก ที่วิ่งวิ่งโคราชนะเขากรุงเทพโคราชชื่อนี้แหละ กรุงเทพมันสอบยังไม่ผ่านครับ
เดี๋ยวเอา
แต่ไปสอบไปที่หนึ่งแล้วแต่ยังไม่ผ่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมออกมาออกมาอีกตัวพี่มอสเนี่ยคือยังไงครับนี่เป็นลูกของ แม่อะไรฮะ
แม่แม่กาลากาล่ากาลากาล่า
กาลากาลาโฮม้าเก่าของฟาร์ม
ม้าเก่าของฟาร์ม
เป็นเป็นม้าของฟาร์มคือม้าลูกคอกแหละ
ครับแม่ลูกคอก
อืม
เมมฟิสมอส
ของคุณหมอเองเลย
อืมนะพี่มอส
จำจำยากจะเป่ง
ไม่รู้เขาเขียนนอน M O N
เอ็มเมมฟิสมอนเลย
อืมเป็นหมด
มัน มัน
เมมฟิสมอน
อ่า
เมมฟิสมัน
มัน
มันต้องมันบ้านเราต้องมัน
เพราะเขาที่ที่บ้านผมมีตัวหนึ่งวิ่งดีเหมือนกันลันลานา
จะเป็นสีนี่แหละลูกพ่อเนี่ยจะเป็นสีนี่
จะออกเหลืองเหลืองแดงแดงหน่อย
จะออกเหลืองเนี่ยเหลืองแดงหน่อย
คือสีจืดๆนี่ยังจางๆอ่ะแต่ถ้าเป็นคาเซ่จะเข้ม
แต่ตัวใหญ่ อืม
เหลืองๆนี่ชาวบ้านเรียกรักเดิมพันใช่ไหมที่เขาพูดติดปากกันถูกต้องไหม
<laughs> ครับอืม
เหลืองไม่มีตำหนิเลยนะมีด่างคือคือไม่มี ให้เป็นจุดเด่นน่ะ
ไม่มีไม่มีอะไรเลยด่างเดิมไม่มีเลยขนาดหน้ายังไม่มี
ด่างเหลืองไม่มี เหลืองล้วนเหลืองล้วน
<laughs> เหลืองล้วนเลย
เมียเหลืองล้วน
อืม
ก็มาที่
นี่ไปวิ่งโคราชชนะใบละหกพันเนี่ย
ฮะ
<laughs> ใบละหกพัน
วอนวัด
คือคือดูเว็บแรกอะมันคือไม่มีใครชอบอยู่แล้ว
อืม
เออ
แต่ว่า
รู้ไหมครับใครขี่
ใคร
อ่าท่านประธานนะ
อ่ะ
ท่านประธานชมรมครับ
เหรอ
ท่านประธานครับ
วุฒิชัยขี่เหรอ
ครับท่านประธานขี่ครับเที่ยวแรก ท่านประธานขี่ฮะม้วนเดียวจบ
คือคือเวลาเวลาแมวมอง
ที่สองมาไกลจตุรงค์ที่ขี่ไว้ไหม ที่จะเข้าอยู่แล้วแต่วันนั้นจะ
ใช่
แมวแมวมองก็มองมันจะนอกสายตาคือลักษณะมันมันไม่ใช่อ่ะ
เสียก็สั่งสั่งดึง ครับ
คือมันไม่มันจุดเด่นมันน้อยไปนิดนึง
เออ มันซ่อนรูปนะ
มา มาตัว
อ่ะคือคือถ้าผมคือผมเลือกผมเนี่ยอย่างนี้สองในลักษณะสองม้า
นี่นี่ของคุณหมอเอง
อ่ะอ่ะนี่นี่ครับคุณคุณแดนมาดูนี่ว่า นะเปรียบเทียบสองตัว นะพี่มันกับคาเซ่
คาเฟ่มันสวยไงมันหล่อ
อ่าเขาผมเห็นแล้วมันมันเด่นเนี่ย
เออมันเด่น
สีมันคือเหมือนบางคนคนชอบสีนี้บางคนชอบสีนี้
แม่มันก็สีดำเหมือนกันแต่แม่มันสีเขียวเหมือนกัน
อ่า เห็นไหม
พอออกมาปุ๊บพ่อทั้งแม่ผสมกันนี่ตัวตัวสีเดียวกันเลย
ยีน
<laughs> ครับ
อืม
เด่นมันคนละแบบเลยนะ
ใช่
ยีนเด่นที่มันออกมาคนละอย่าง อย่างตัวนั้นหล่อ
อ่า
แต่อันนี้มันไม่ใช่อ่ะ
คือคืออ่ะ
มันเลยไปละหกพัน
คือถามนิดนึงของพ่อตัวเนี้ย พ่อมาได้ทับได้มีลูกประมาณคร่าวๆสักเท่าไหร่
พ่อคาเซ่นะครับ
ครับ
โอ้ เป็นหกสิบเจ็ดสิบตัวนะมั้งครับ
เหรอครับ
โอ้โห
เออเยอะเยอะจริง
แต่คือได้วิ่งออกมาก็ยัง
แต่มันมันอยู่ที่โคราชอ่ะสายโคราชใช่หมดเลยของเสีย
โคเอออยู่โคราชหมด
เออ เออโคราชแล้วก็อยู่นี่ด้วย
ขายไปด้วยอะไรไปด้วย
แล้วก็ขายไปด้วยอยู่ที่กรุงเทพก็มีอยู่ที่ชลบุรีก็มี
คือคือช่วงนี้ยังไม่ได้อายุใช่ไหมที่ที่ที่นะ
ช่วงนี้ยังยังไม่ออกโซเพราะว่ายังปล่อยอยู่กำลังซ้อมแบบกำลังซ้อมอยู่เป็นลูกไม้อยู่
อ๋อที่วิ่งคือ ที่วิ่งคือเป็นรุ่นรุ่นแรกรุ่นแรกรุ่นแรกแล้วมีหนึ่งสองสามเนี่ยคือคามิกาเซ่คือทำชื่อไว้ก่อนตัวแรกนั่นเป็นลูกตัวแรก
รุ่นแรกรุ่นแรกรุ่นสองกำลังวิ่ง ครับครับ เออ
ครับ
แล้วก็แล้วก็รุ่นต่อมาก็ค่อยทยอยทยอยออกมาแล้ว
ค่อยทยอยออกเยอะแล้วนี่เยอะเยอะอยู่ปากช่องก็เยอะปากช่องนี่เป็นยี่สิบสามสิบตัว
ตอนตอนนี้คน ตอนนี้คนตามหา อืม
ชลบุรีอีกโคราชอีก
อืม อืม
คาเซ่นี่เยอะจริง
ใช่ไหม
มีตกค้างบ้างไหมเยอะเยอะไหมตกค้าง
ๆตก ตกค้างอยู่นี่ไม่มีไม่มี
อืม
เห็นแล้วหนึ่งตัวแล้วมีเจ้าของไหมใช่ไหมที่เราดู
พวกเนี้ยเขายังไม่ขายเฉยถ้าเขาบอกว่าขายถ้าเขาบอกว่าขายปุ๊บเขามาเอาทันที
ฮะ
ก็ขาย
เลยเออ
พอคนจ่อคิวไว้แล้ว
เออหยอดคิวไว้แล้วแต่ตอนนี้เขาไม่เอาเพราะอะไรพอเราซ้อมเสร็จปั๊บขึ้นหลังตีวงอะไรขึ้นหลังแล้วนะเขามาเอาเลยทันทีเลย
แต่คือ เพราะหนึ่ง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 ครับ
หนึ่งแล้วเขาเรารอให้เขาเขารอให้เราเนี่ยซ้อมให้ก่อนฝึกให้ก่อนเถอะฝึกให้เขาก่อน
อ่า
อืม
เขาเขาเขาเอาสำเร็จรูป
เขาเอาไปจะง่ายกว่า อืม
คือเขาไปลงทำน้อยแล้วไม่ต้องเหนื่อยแล้ว
ไม่ต้องเหนื่อยแล้วไป
แต่แต่อยากซื้อตอนนั้นกับที่กำลังตีวงกับซ้อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ราคาเออ
ราคาคนละอย่างครับ
คนละอย่างกัน
หนึ่งค่าใช้จ่ายคือค่าฝีมือค่าเทรนด้วยอะไรของเราอีก
ค่าฝีมือค่าเทรนด้วย
แต่ผมเชื่อว่าชั่วโมงนี้มาต่อขอราคาก็อาจจะนะยืนเหนือ
เออ
อืม
กันในณ
ฝีมือ
ชั่วโมงนี้นะ
แต่คุณต้องดูจังหวะว่าเขา เปิดขายเมื่อไหร่เขาจะให้ขายคุณเมื่อไหร่คุณก็มารับไป
ครับ อ่า
เอานี่แหละนี่แหละคือปัญหา
เขาบอกว่าฟาร์มเนี่ยทุกทุกคนเข้าได้แต่ เรื่องข้อมูลมาเราก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
มาตัวไหนขายคุณก็มีสิทธิ์ซื้อได้ได้เลย
ครับ
อ่านี่คือคาเซ่แล้วเมมฟิสมันนี้ได้ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ถ้าขาย
ไม่ทับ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 
ทับอะไรครับเยอะเหมือนกันนะ
อืม
ห้าหกสิบตัวจะได้อะไม่พี่บอสอะ
โอ้โห
เยอะทั้งสองมัน
ก็เยอะ
อยากเห็นอยากเห็นอีก
มีแค่สองพ่อไหมล่ะ
ๆอืม
มา
อยากเห็นอีกสักตัวนึง ไอเมมพิษมันเนี่ย
อย่างเมมฟิสมันนี่ตัว
เออ
มีสักตัวไหมอยากเห็นอีกสักตัว
ตัวลูกลูกเมมฟิสมัน
ยังมีอยู่นะอยู่
มาน้อยมาน้อยก็ได้
มีมีมียังมี
พาไปดูหน่อยอยากเห็นอยากเห็น
เชิญไปดูมาน้อยไอ้ตัวนี้ไอ้นี่ลูกอะไร
อยาก
ไอ้นี่แหละนี่ลูกอะไร
ตัวนี้เป็นคาเซ่ครับ
โอ้โหคาเซ่ดูคาเซ่ตัวน้อยแล้วนี่ขนอุ้ยเลยนี่
คาเซ่ตัวน้อย
ไอ้นี่ไม่กี่เดือน
ประมาณ
ใช่ไหม
นี่ประมาณ
หกเดือน
เกือบขวบแล้วนะครับเนี่ยแต่แกเนี่ยมันไม่ได้กินนมแม่มันอ่ะแม่ไม่มีนม
เออโห แต่มัน อ๋อแม่แม่ไม่มีนม
ครับแม่ไม่มีนมแม่ก็อยู่ในแปลงนี่แหละ
มันตัวมันเลยเล็กเลย
ลูกสุไปสุจันทาแต่ก่อนชื่อชื่อชื่อมันวิ่งแม่มันนะสุจันทา
สุจันทะ สุจันทะโอ้ตัวมันน้อยนี่
แต่ก่อนอยู่กับช่างเล็กเนี่ยตัวเล็กแม่มันอยู่เนี่ย
โอ้ยแม่มันก็ตัวเล็ก
ตัวเล็กครับตัวเล็ก
แม่มันตัวขนาดนั้นเอง
อืม
เล็กใหญ่กันนิดนึง
แม่มัน แม่มันอยู่อยู่ในแปลงนี่แหละ
นี่ไปดูแม่มัน ไปดูแม่มันเขาเล็กขนาดไหน
ไป
ก็มาถึงลูกถึงตัวน้อย
แม่มันอยู่แปลงนี่แหละอยู่เป็นแม่ไม้อยู่แปลงนี่แหละ
แต่แต่ลูกคาเซ่ให้ส่วนมากจะให้ลูกไม่ได้ใหญ่โตมากมายแต่ให้ความหนา ให้ความหนา
ไม่ลูกไม่โตแต่ว่าให้ความหนา
คือเมมฟิสมันจะ ความโตเมมฟิสมันจะจะโตกว่าสูงยาวกว่า แต่เป็นถ้าเป็นตัวเมียจะสูงเหมือนนางแบบอ่ะ
เออ
หุ่นเหมือนนางแบบอ่ะ
พ่อมันไปดูพ่อมันเลยพ่อตัวใหญ่ลึกเลยนะพี่มอส
พอมาที่นี่บางทีเรายังขายไม่ได้อ่ะคือได้อายุแล้วก็ต้องจับเอาไปแข่งเพื่อม้าก็ได้ไม่พังไม่อะไรอ่ะ
ครับ ครับ เทียนเอง
ในท้ายด้วยสีสีนี่สีเลยเลยดูเลย สีเหลืองอีกแล้วเหลืองจะออกแดงเหมือนกัน
นี่ยังยังไม่ยังไม่ยังอายุยังน้อยอยู่นะ
ยังน้อยไงคือ
สองสองปีได้ยัง
เฮ้ยยัง
ขอบกว่ากับสองแล้วครับ
เกือบแล้วใกล้แล้วแต่คือเนี่ยเนี่ยทรงทรงทรงมันก็อย่างคืออย่างงี้
ลูกเกือบสองเออเกือบสอง อันนี้ไม่ขึ้นรถมันยากไม่ขึ้นรถ
ต้องหัดเนี่ยค่อยๆหัด
อืมต้องเคยหาขึ้นขึ้นรถ
ใช่ไหมคือนี่คือ
มา
กลัวละเขากลัว
ลูกม้า
ทรงแบบนี้นะ
อืมทรงทรงทรงเขาอย่างนี้สีสันเขาออกจากแบบนี้
นี่แหละนี่แหละแม่พี่มอสอะไร
จริงๆถ้าถ้ามันมาอีกทางแม่ลักษณะมันจะอีกแบบนึงนะจากที่เห็นมือเมื่อกี้อ่ะ
ใช่ โตโตคาเซ่ออกพ่อ
อืม
คาเซ่ออกพ่อมากเลย
อืม
ออกพ่อมากเลยคาเซ่ทุกๆตัวเลย
เหมือนเปียบเลยที่ยิ่งตัวผู้เหมือนกันเปียบเลย
ก็ดูตัวเล็กๆน้อยๆใช่หมดคาเซ่สีเดียวกันหมดเลย
อืม คือแล้วสีเนี่ยมันจะออกสีเขียวทั้งนั้นเลย
ครับ
ผมว่ายีนยีนตัวพ่อเขาจะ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 เข้มแข็งกว่าจะแข็งแรงมาก
อ่าแข็งแรงกว่า
อืม
มันเข้มข้นอ่ะยังไม่นิดนั้นเขาจะออกอย่างนี้ ไม่มันคือไม่รู้ไม่ทราบว่า
ตระกูลตระกูลเนี่ยของของคาเซ่เนี่ยถ้าปล่อยแปลงเนี่ยไม่มีอยู่นิ่งนะตัวผู้วิ่งทั้งวันเลย
ตระกูลไหนนี่ ซนนะเนาะเหมือนเด็กซนมาก
โอ้คนเออ ดื้อมึนตัวผู้อ่ะ
ดีดเด้งเลย
อยู่อยู่โคราชเหมือนกันอยู่ไหนเหมือนกันถ้าเป็นตัวผู้อ่ะโคตรมึน
คือ คือ คือ
ไม่แปลกใจว่าทำไมเขาเขาหากันยังเลย
อ่ะ
หาคาเซ่คือ
อืมมันวิ่งไง
เพราะว่ามันเหมือนของมีค่าไงที่ไม่ไม่มีโอกาสจะผลิตออกมาได้แล้วมันจะถึงจะมีค่า
ไม่ไม่มีค่าละเพราะว่าตัวนี้มันหมดแล้วไงพ่อมันตายไปแล้ว
คือ ช่วงนั้นเราขายไม่ได้มันมันคือเขาก็ไม่กล้าเข้ามาซื้อเราเนาะมันยังไม่รู้
อยู่อยู่อยู่สายนี้เขาไม่ค่อยมา
คือเราเปิดรับผสมไงเราจะเปิดรับผสมอย่างซะมากกว่า
ครับ เออสมแพง
แล้วทีนี้พอเรา
อืม
มาเริ่มเออเอาขายมามันมันล้นแล้วมันล้นแล้วก็ต้องทยอยออกไปบ้าง
เนี่ยระบายออกครึ่งสองสามเดือนมาเนี่ยเป็นยี่สิบสามสิบตัวนั่นแหละ
อือหือ
เออเออข้างไอ้แปลงข้างล่างนี่คืออะไรฮะ
แปลงเนี่ยนะ
อ่าฮะ
แปลงนี้เป็นแม่มาครับ
แม่ม้าใช่ไหมครับ
ปลดระวางแล้วปลดปลดระวางจากม้าแข่งมาก็มาอยู่นี่
ปลดแล้ว อ๋อคือ
มา
คอยผสม
ไปเป็นแม่ม้าเนี่ย
อยากเห็นพ่อมันอยากเห็นพ่อ
อยากเห็นพ่อเอามาเอาไม่มันพ่อคาเฟ่คงไม่เห็นแล้ว
พ่อพ่อมีพี่มอสตัวเดียว
คาเฟ่ก็อาจจะเสียใจด้วยนะ แต่ก็รู้ข่าวก็รู้กันนานแล้วล่ะ
<laughs>
แต่ก็ได้ดีหลายตัวผมว่า คาเซ่ก็ได้โชว์ฝีเท้าก็ไม่ได้เป็นรองใครเหมือนกัน
ตอนนี้
ทำไมมันตัวมันใหญ่จังอ่ะ
เอ้าคาเซ่ใช่ไหม เอ้าไม่ใช่ไม่ใช่คาเซ่ไม่อยู่แล้วนี่นี่นี่ตัวนี้ครับตัวนี้
อ๋อตัวใหญ่นี่เหรอ
ตัวใหญ่เนี่ยอ้าวเมมฟิสนี่เมมฟิสมันอยู่นี่โอ้ย ตลกเนาะวันนี้
มันเป็นมอสครับตัวเนี้ย
หมด คือโอ้โหกับกับลูกมันคนละคนละแนวเลยใช่ไหมคุณนายชัยคุณเห็นยังว่าคนละแนวกันขนาดเราดูลูกมาก่อนเนาะ
เออ ที่ผม ที่ตัวเหลืองเมื่อกี้นะจะไปดูแม่ละหกพันนั่นแหละที่ผมเลี้ยงกันตอนนั้นแหละ
อ่า
ที่ชนะแม่ละหกพันน่ะ
อืม มาตัวมาตัวนี้อายุได้สักเท่าไหร่
แต่ ตัวเนี้ยนะครับ
ประมาณนะฮะ
ประมาณสิบหกสิบเจ็ดปีสิบหกปี
สิบหกสิบเจ็ดขวบอะ ก็สิบกว่านะคุณแดนก็ยังใช้ได้อยู่นะ
จะร้อย จะร้อยยี่สิบใกล้ๆแต่มัน
อืม
ดูฟันมันเลย
ชักเริ่มแล้ว หน้าเนื้อมันเริ่มจะแก่มันโผล่แล้วนะ
แก่แล้ว
แต่ก็โอเครู้ให้ผมถือว่าให้ลูกก็ยัง
โอ้ให้ลูกคุ้มแล้วลูกเยอะ
ลูกเยอะแต่คือมันยังไม่ได้โชว์มากที่คุณเหมือนคาเซ่
มันมัน มาตัวเนี้ยมันหอบ
อืม
พ่อมันก็หอบถ้าแดดๆดูอยู่มาดูแดดๆมันจะยืนตะบุกบุก
คือเขาก็ไม่ชอบอากาศบ้านเราเท่าไหร่นะ
เอ่อบางม้าบางตัวอาจจะไม่ชอบไม่ไม่
เนี่ยต้องตัดขนไว้เลย
มันไม่เข้ากันนะเนาะ
ครับแต่คาเซ่ไม่มีหอบเลยไอ้นั่นอะ
เพราะแล้วถ้า
ปล่อยแปลง
จะมีพ่อม้า มีโอกาสจะนำมาเข้ามาอีกไหม
มีมีครับ
มีใช่ไหมครับคือโครงการมีอยู่
จะมีโครงการ
แต่มันต้องรอรอเวลาโอกาสกันอยู่
รอรอจังหวะเขาก็ตอนนี้เขายังไม่ดิ้นรนเลยเขายังไม่
อ่าคือเขายังเหมือนเหมือนพักพักพักนิดนึงพักพักก่อน
พักนิดนึงถ้าคอกเขาก็จะพักไปแหละแล้วตอนนี้ยัง
เพราะเพราะเศรษฐกิจตอนนี้มันมันมันไม่มันทำอะไรไม่ได้เลย
ทำอะไรไม่ได้ ครับทำอะไรไม่ได้
แต่คุณ Danthai เศรษฐกิจมันมันก็ มา
ที่ไหนเขาก็พักกันตอนนี้
ก็ก็เบาลงมานิดก่อน ลดค่าใช้จ่ายลดต้นทุนก่อน แต่ถ้าเศรษฐกิจดีขึ้นทุกอย่างมันดีขึ้น ผมว่าเขากลับมาบูมเหมือนเดิมได้
กลับมากลับมาบูมแน่ๆแล้วพวกนี้
เพราะว่ามาถ้านับตามสายเลือดตามสายมาแล้วก็ไม่ได้เป็นรองใครเหมือนกัน
ครับ
ทั้งคาเซ่ทั้งเมมฟิสมัน
ครับ
อืมคุณ Danthai ตัวใหญ่นะครับไม่ใช่ตัวตัวนู้นนะครับ
<laughs> สนใจตัวนู้นนี่ไม่ใช่คาเซ่นะตัวนั้น
อืม แล้ว
ก็ยังว่ามันจะขึ้นได้ไหมนะ
<laughs> ว่าตัวมันใหญ่เวลาขึ้นแม่ม้าแต่ละทีโอ้ทรมาน
ครับ ก็อ่าอ่าแล้วก็ขอถามว่าสถานที่นี้นะครับ
หนัก
คือที่อ่าเข้ามีการให้เข้ามาแบบยังไงฮะมีแบบไหน
เข้าเข้ามาขออนุญาตเข้ามาครับขออนุญาตเข้ามาได้
เขาเข้ามา คือแล้วก็ มีน้ำตกเห็นเขาเข้ามาเช่าเล่นน้ำตกกัน
ครับครับการเล่นน้ำตกเล่นฝายน้ำล้นน้ำตกมีที่เช่านะครับ
เข้ามาได้แต่เรื่องส่วนของม้าก็ต้องขออนุญาตก่อน
ครับ
นอกจากคนมาติดต่อซื้อ
มันมีม้าขี่เล่นมีม้าขี่เล่นม้าแข่ง
อืม
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะ
ม้าขาย สถานที่เที่ยวในตัวเลย
ใช่ คือ บางครั้งคือม้าเขาก็อยากขายแต่มันต้อง
ครับ
มันเหมือนว่าตัวไหนที่เขาเขาที่เก็บไว้เล่นของเขา
ครับ
ใช่ไหมก็เอาเอาไว้ขายของเขาราคาคร่าวๆนี่คือบอกได้ไหมว่า
ครับ
ต้นทุนเท่าไหร่ออกจากออกจากที่เนี่ย
ถ้า จาก จากม้าแข่งใช่ไหมครับ
อ่าฮะเอาลูกคาเซ่ก่อนดีกว่า
ลูคาเซ่ต้นทุนที่ตั้งที่ขายตั้งขายจริงสี่สี่แสนห้า
สี่แสนห้าคือออกจากฟาร์มเนี่ยสี่แสนห้าเลย
ออกจากฟาร์มสี่แสนสี่แสนห้านี่ยังไม่เป็นไรนะครับ
อายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่ฮะ
ประมาณขวบแปดขวบเก้านี่แหละยังประมาณ
ขวบแปดขวบเก้า แต่ถ้าขวบ
ถ้าขึ้นหลังไปแล้วก็อยู่ประมาณดักห้าหกอ่ะ
คือมันต้องเพิ่มค่าเลี้ยงดู
ก็เพิ่มกัน ต้องค่าฝึกสอนค่าอะไรมันต้องขึ้น
อืมค่าค่าแรงค่าแรงเราอะ
ค่าแรงละ
แล้วถ้าอ่ะเมมฟิสมัน
ถ้าถ้าอยู่ในคอกเลี้ยงเฉยๆไม่มีไม่มี
อ่าคือ
train เท่ากับไม่มี
อ่า
train มีแต่คนเลี้ยงอย่างเดียวมันก็ถูกหน่อย
ถ้าแล้วแล้วถ้าเป็นเมมเป็นลูกเมมฟิสมัน
นี่พี่มอสก็อยู่ประมาณสี่สี่แสนอ่ะ
สี่ก็ลดลงมานิดนึงเพราะเหมือนถือว่าเขายังโชว์ไม่เท่าไหร่อ่าแต่ถ้าโชว์ก็มันก็ต้องมันเหมือนคาเซ่อีก
ประมาณนี้หนึ่ง มันยังไม่โชว์ยังไม่โชว์ ก็เหมือนกันนี่ราคาก็เหมือนกัน
แต่คือคาเซ่เขาต้องได้ราคานิดนึงเพราะว่าของหายาก
ครับ
ของมันเหลือจำนวนน้อยแล้ว
มีจำนวนน้อยแล้วเหลือเหลือไม่กี่ตัวละ
ถ้าคุณจะซื้อได้ก็คืออาจจะเป็นมือสอง
เมื่อเออเมื่อสองได้
มือสองฟอร์มดีก็เป็นล้านเหมือนกันนะครับ
คือ ไม่ไม่มันมันมันไม่ได้คือมันต้องดูก่อนครับ มาสมัยนี้เป็นร้านเขาคิดเยอะคิดกันนานนะครับ คิดนานครับ
ปวดทุกวันนี่เป็นล้านมันจะยากหน่อย
เพราะเศรษฐกิจมันไม่มันไม่เอื้ออำนวยครับ
ขนาดมาเทศเอามาเป็น <laughs> ยังไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้
เพราะว่า
เทศติดท้องยังไม่ได้
ครับ
เพราะว่าคนที่เงินทุนหนาทุนเยอะทุนหนาเจ้าของบ้านทุนหนาก็อาจจะต้องถอยลงมาบ้าง
มันไม่กล้าเล่นเพราะว่าอย่างนี้แหละเศรษฐกิจเศรษฐกิจไม่ดี
มันมันไม่คุ้มอะเนาะ อืมอืม
คือช่วงเศรษฐกิจสองสามปีก่อนไหมล่ะเห็นไหมราคาเป็นล้านยังซื้อเลย
ม้าม้าผลิตไม่ทัน
ครับผลิตไม่ทัน
ถ้าเป็นเหมือนมีม้าไปเออไปยืดเส้นยืดสายโคราชเนี่ยคือม้าตลาดม้า
ครับ ครับ
มันจะโชว์ได้เอาขายเอาไหมชอบไหมราคานี่ต่อรองกันได้
ครับ อ่า อืม
เนี่ยแล้วทีนี้ฟาร์มนี้ก็โอเควันนี้ให้เรา
ให้ความรู้เราเยอะ
ความรู้เราเยอะมาก
ครับ
อย่างน้อยก็คลายข้อสงสัยว่ามีพ่อม้าคาเซ่ที่
พ่อมาเออ คาเซ่
คนบางคนเขาก็ยังไม่รู้นะว่าพ่อไม่อยู่
ไม่ อ่าพ่อไม่อยู่คือจะหากันใหญ่เลย
เออแล้วก็ยังมีพ่อม้าอีกตัวหนึ่งชื่ออะไรนะจำยากยาก
เออไม่ฟิ
แมนฟิตมอสครับแมนฟิตมอสแมนฟิตมัน
อ่าครับ คือ
ตัวยังกับช้าง
แมนฟิตมอสอะ
ยังไงช้างตึกแต่ให้ลูก
<laughs> ตัวใหญ่
มันมันเราไม่มันมันคาดสายตาเราอ่ะตัวตัวอื่นที่เราไม่เห็นเนี่ย
ตัวนี้มันให้ลูกอายุมันสี่ขวบถึงจะวิ่งตัวเนี้ย
โอ้
ต้องสี่ขวบต้อง
ต้องใจเย็นนะ
คือต้องให้ได้อายุนิดนึง
ใจเย็น ได้อายุนิดหนึ่งม้าตัวเนี้ยได้อายุนิดหนึ่ง
เหมือนยีนเขาไม่สมบูรณ์อย่างเงี้ยแต่ว่า
ครับ ในตัวเหลืองผมอะคอยดูนะตัวเหลืองเนี่ย
เขา
แต่ว่าปีหน้านี่โชว์โชว์ให้เห็นแน่นอนเดี๋ยวก็จะตามหาเหมือนคาเซ่
ครับ เออ
อ่านผมมีโอกาสเพราะเพราะเพราะว่าที่ผมคุณจะไปส่งผมนอน
เออเดี๋ยวก็ตามหาเหมือนกัน
ครับ
ที่นั่นเขามีอยู่ตัวนึงวิ่งเร็วด้วย
คาเซ่ใช่ไหม
อ่า
ไม่ใช่ครับครับที่เขา
เมมฟิมอสเหรอ
มันพี่มอสครับยังบอกไม่ได้ครับบอกไม่ได้ครับบอกไม่ได้ครับบอก
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
เรื่องของไป
ไม่ได้ครับ บอกไม่ได้ครับบอกไม่ได้ครับ
เออ จะเก็บไว้ก่อน
อันนี้เป็นความลับของข้อครับบอกไม่ได้ครับ
แล้วบอกทำไม
ก็ให้ให้ให้น้ำลายไหลเล่นนิดนึงเพราะของดีมันยังมีอยู่
โอ้
ครับ เออ
ของวิ่งยังเขาวิ่งโชว์อยู่ด้วย
ครับ
อ่าเราขอบคุณพี่เขามากเนาะ
อ่าเอาพี่ขอบคุณมากครับที่ที่ให้ความรู้เราให้กระจ่างเลย
ครับขอบคุณครับ ครับ ครับครับครับ
ครับโอกาสหน้าอาจจะมีเข้ามาหาพี่
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่เพราะ
อ่า
ครับ
ที่นี่รู้เยอะเดี๋ยวนี้ของเก็บกั๊กไว้เยอะ
ก็ไม่แน่
เออ
แม่ เดี๋ยวเลยได้ดูลูกมาสวยๆกัน
เราต้องมาซอกแซกแน่นอน
เออมาซอกแซกต้องมาซอกแซกกับหมอสวัสดิ์เลยนะทีนี้
ใช่อ่าครับ ก็ ขอบคุณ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 หมอธวัฒน์ที่วันนี้ไม่สะดวกที่มาคุยกับเรา
ครับ
เลยให้ตัวแทนมา
ครับ
ครับก็ขอขอบคุณคุณหมอธวัฒน์แล้วก็พี่ด้วยครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับครับ
ขอบคุณมากครับวันนี้ขอมีความสุขนะครับ <laughs> ได้ได้รับรู้อะไรเยอะๆแล้วนะครับครับครับสวัสดีครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ